Preview. Preview.
รับชมคลิปนี้กันจบแล้วนะครับ ชื่นชอบแน่นอนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ สาระดีๆจากเราด้วยนะครับ ยังไงอย่าลืมติดตามเราทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นช่อง Facebook หรือช่อง YouTube แล้วมีคลิปอะไรดีๆเราจะมาเจอกันเรื่อยๆ ยังไงขอบคุณมากๆครับผมคิดแต่งรถคิดถึง racespec ครับ